สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ แต่วันนี้เราจะขึ้น หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 นะคะ เรื่องภาษาจรรโลงใจนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการอ่านในใจแล้วก็ตอบคำถามในบทเรียนนะคะ การอ่านในใจและตอบคำถามในบทเรียน ของแต่ละหน่วยนะคะ จะขึ้นต้นด้วยการอ่านในใจแล้วตอบคำถามในบทเรียนนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อนักเรียนอ่านเรื่องภาษาจรรโลงใจแล้ว นักเรียนต้อง นำเทคนิคต่างๆที่เราเคยเรียนมานะคะ เอามาอย่างเช่นเทคนิคการจับใจความสำคัญ จากการอ่านนะคะ เอามาจับใจความสำคัญจากการอ่านเรื่อง แล้วเราก็เอาไปตอบคำถามนะคะ ในภาระงาน ของเรานะคะ ซึ่งมันก็ไม่ยากนะคะ นักเรียนอ่าน ใครจะอ่านออกเสียงก็ได้นะคะ อ่านในใจก็ได้ แต่เราต้องจับใจความจากเรื่องที่อ่านนะคะ ไปตอบคำถาม ในภาระงานที่คุณครูมอบหมายให้ ให้มันตรงประเด็นนะคะ ตอบให้ได้ใจความแล้วก็ตรงประเด็นนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องภาษาจรรโลงใจนะคะ ภาษาจรรโลงใจนะคะ เป็นการเรียนรู้ เนื้อเรื่องจากวิดีโอนะคะ เพื่อ เน้นการเรียนรู้ให้เพื่อนๆที่เป็น ในกลุ่ม LD นะคะ ในกลุ่มเด็กพิเศษนะคะ เขาได้เข้าใจเนื้อเรื่องกับเราด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเราของกลุ่มนี้เขาจะ อาจจะอ่านเองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอาศัยในการ ดูเนื้อเรื่องนะคะ จากคลิปวิดีโอ เพราะว่าคลิปนี้คือ เขาจะอ่านออกเสียงให้เราฟังด้วยนะคะ เราก็เรียนรู้ไปตามนั้น แล้วก็ ทำความเข้าใจเนื้อเรื่อง แล้วก็เอาไปตอบคำถามได้นะคะ เด็กพิเศษก็อาจจะให้ผู้ปกครอง ช่วยนะคะ อาจจะให้เด็กดูคลิปวิดีโอ แล้วผู้ปกครองก็ ตั้งคำถาม แล้วก็ให้เด็กตอบด้วยปากเปล่าก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า เด็กเขาตอบ เขียนไม่ถูกนะคะ อันนี้คือคลิปวิดีโอก็จะช่วยเด็กพิเศษในการเรียนออนไลน์ได้ ทางหนึ่งนะคะงั้นเราไปดูคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
อ่านในใจบทเรียนเรื่องภาษาจรรโลงใจ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องราว เกี่ยวกับ3คนพี่น้องที่น่าสนใจมาฝากน้องๆกันด้วยนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าภาษาจรรโลงใจ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ กิ่งและน้องๆ มีกล้าวและแก้ว นั่งอยู่ที่นอกชานริมระเบียง ลมพัดเอื่อยๆเย็นสบาย ทุกคนนั่งแหงนหน้า มองเมฆที่เคลื่อนไปช้าๆ และเปลี่ยนรูปตามแรงลม พร้อมกับฟังที่กิ่งท่องคำประพันธ์
สายลมพัดเอื่อยเอื่อยเมฆลอยเรื่อยตามกัน เมฆจ๋าจะไปไหน บอกกันบ้าง อย่าร้างรา ดูเมฆประหลาดใจ เปลี่ยนรูปได้ไวนักหนา เป็นช้าง เดี๋ยวเป็นม้า เมฆนี่หนา ช่างเก่งจริง
พี่กิ่งกลอนเพราะจัง พี่กิ่งแต่งเองใช่ไหมครับ
นี่ไม่ใช่กลอนนะจ๊ะ เขาเรียกว่ากาบ มีหลายชนิด อย่างที่พี่ท่องเมื่อตะกี้นี้ เรียกว่า กาบยานี11ตอนนี้พี่กำลังหัดแต่งกาบยานี11กับเพื่อน เขาเก่งมาก บทนี้พี่แต่งไว้หลายวันแล้ว เห็นเข้ากับบรรยากาศดี เลยท่องให้ฟังไง
เรากำลังนั่งมองเมฆแล้วพี่กิ่งก็ท่องกลอน เอ้ย ไม่ใช่ ท่องกาบขึ้นมา มันช่างเหมาะเจาะกับเวลานี้จริงๆนะครับ กาบยานี11นี่ต่างกับกลอนยังไงครับ
ต่างกันที่กาบยานี11จะมี11คำ วรรคหน้า5คำ วรรคหลัง6คำ แต่กลอนนั้นมี8คำ ในแต่ละวรรคจึงเรียกว่ากลอน8หรือกลอนสุภาพ
แต่งกาบนี่ยากไหมครับพี่กิ่ง กล้าวอยากหัดแต่งบ้าง
ไม่ยากหรอกจ้า ใหม่ๆอาจดูว่ายาก แต่พอแต่งไปแต่งไปคำมันก็ผุดขึ้นมาเอง นี่เพื่อนพี่เขาบอกนะ พี่ชอบคำแนะนำของเขาจำง่ายดีทำให้พี่เกิดกำลังใจและลองหัดแต่งบ้างก็ได้บทที่ท่องให้น้องๆฟังตอนพวกเรานั่งดูเมฆกันนั่นแหละ
พี่กิ่งครับ มีบทร้อยกรองมาท่องให้พวกเราฟังอีกกันอีกไหมครับ
มีสิจ๊ะมีทั้งบทรักบทโศกบทโกรธบทตลกบทเสียใจเพราะและสนุกทั้งนั้นแหละลองฟังบทนี้ดูสิจ๊ะ
พระเสด็จโดยแดนชนทรงเรือตนงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายพายอ่อนหยับ จับงามงอนนาวาแน่นเป็นขนาดล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอนสาครลันครั่นคลื่นฟอง
อ๋อกล้าวนึกออกแล้ว กล้าวเคยเห็นเขาถ่ายทอดสดทางทีวี เวลาเขาร้องเห่เรือ ทหารทั้งลำเรือจะร้องรับว่าฮ่าให้ แล้วยกพายขึ้นพร้อมกัน โยกตัวไปทางเดียวกัน น่าดูมาก เขาคงต้องฝึกฝนกันนานนะครับ ถึงได้พร้อมเพรียงอย่างนี้ คนร้องก็เสียงดีมาก เพื่อนกล้าวเขาไปดู เขาบอกว่าเสียงดังก้องกังวานไปทั้งแม่น้ำ บทที่ขับก็เพราะมาก ฟังแล้วน้ำตาซึมไปเลย
บทตลกตลกก็มีนะ อย่างเช่นในเรื่องขุนช้างขุนแผน พี่จำได้บทหนึ่งชอบมากๆ เป็นตอนที่นางศรีประจันรำลึกถึงสามีที่เสียชีวิตไปนานแล้ว พี่จะอ่านทำนองเสนาะให้ฟังนะ
เมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอก กลัวหายใจไม่ออกเมื่ออาสัน จะโดดน้ำให้ตายวายชีวัน ก็กลัวจระเข้มันจะฆ่าไป เมียจะเชือดคอตายเสียหลายครั้ง แต่รอรังกลัวเจ็บไม่เชือดได้ จะผูกคอหาเชือกมาเตรียมไว้ เชือกก็ใหญ่กลัวรัดมัดต้นคอ
เด็กๆตบมือหัวเราะชอบใจบทตลกที่กิ่งขับเสภาให้ฟัง คำประพันธ์ที่สนุกสนุกอ่านแล้วเพลินมีไหมครับ
มีจ้า มีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก คือคนเขียนภาษาแปลกๆ ไม่มีความหมาย แต่พออ่านไปอ่านไปก็เข้าใจได้เอง
แล้วผู้แต่งเป็นใครเหรอครับ
ผู้แต่งเป็นผู้หญิง ชื่อคุณสุวรรณ เป็นกวีสมัยรัชกาลที่3โน่นแน่ ลองฟังนะ พี่จะอ่านให้ฟัง
เมื่อนั้น พระมาเลเทไทยมาลายทาง สถิตยังแท่นทองกะโปลา สุขาปาลากะเปเล วันหนึ่งพระจึงมาลึกตึก มาเลไทยไพรพฤกมารึกเคง แล้วจะไปเที่ยวชมมะลมเต มะโลโตโปเปมะลูตู ตริแล้วพระมาเลจึงเปปะ มาเลไตใครคระมารู้จง จรจรันตันตัด พลัดพลู ไปสู่ปราสาทเท้าโปลา
เมื่อกิ่งอ่านมาถึงตอนนี้ได้ยินเสียงหัวเราะของน้องๆจึงหยุดอ่าน
รู้เรื่องไหม
จริงอย่างที่กิ่งว่าเลยภาษามะลุกตุกกักมะหลักตุกอะไรก็ไม่รู้แต่เข้าใจเรื่องได้เลยนะครับสนุกดีครับ แล้วเรื่องมันจบยังไงล่ะครับ
เรื่องนี้มันจบตรงที่ พระมะเหลเถไถรบกับยักษ์ชื่อท้าวไทยอสุรามาลาก๋อย รบกันไปรบกันมา บทสุดท้ายมีว่า ยักษ์ทนงทรงคทาตลาไป ตลบป้อง คล่องแคล่ว มาแล้วไทย มะลวงที หนีไล่ มะไลทอง
จากนั้นกิ่งวางหนังสือลงนั่งอมยิ้มดูน้องๆหัวเราะกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วนึกถึงกาบยานีอีกบทหนึ่งจึงท่องให้ฟังว่า
ภาษาจรรโลงใจ อ่านครั้งใดมีความสุข เพลินใจไร้ความทุกข์ แสนสนุกทุกเวลา อ่านแล้วได้ความรู้ เหมือนไปสู่แดนหรรษา เพลินพจน์รจนา เพราะภาษาจรรโลงใจ
น้องๆครับในคราวหน้าพี่จะพาน้องๆไปพบกับเรื่องใดนั้นน้องๆต้องคอยติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
เมื่อเราได้ฟังบทร้อยกรองสนุกสนุกนะคะจาก เนื้อเรื่องของเรานะคะก็คือเรื่องภาษาจรรโลงใจของเรานะคะคราวนี้เราก็มาทำแบบฝึกบ้างนะคะภาระงานของเราวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษา คืออ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องภาษาจรรโลงใจ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ อย่างที่เราดูในคลิปวิดีโอไปเมื่อกี้นะคะใครยังไม่เข้าใจเนื้อเรื่องก็ไปอ่าน ในหนังสือภาษาพาทีของเราได้นะคะไปอ่านแล้วก็อ่านแล้วไปจับใจความจากหนังสือก็ได้ถ้าเราฟัง แล้วเราฟังไม่ทันนะคะฟังจากวิดีโอไม่ทันนักเรียนก็ไปอ่านทีละบรรทัดแล้วก็ จับใจความสำคัญของเนื้อเรื่องนะคะแล้วก็ไปตอบคำถามข้อ 1 ถึง 4 นะคะ ในหน้า 97 ถึงหน้า 98 นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคืออ่าน เนื้อเรื่องในบทเรียนแล้วก็ตอบคำถามจับใจความสำคัญแล้วก็ตอบคำถาม ให้ตรงประเด็นแล้วให้ได้ใจความนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการ เรียนการสอนได้เพียงแค่นี้นะคะไปดูว่าชั่วโมงถัดไปชั่วโมงต่อไปเราจะได้เรียนเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ